สวัสดีมีความสุขหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยครับคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกๆท่านกับบรรยากาศผ่อนคลายกับกาแฟคาปูชิโน่เข้มๆข้นๆอร่อยๆกันเลยคุณผู้ชมนะครับนี่คือพลังชีวิตเป็นตัวไขความคิดและเปิดสมองในทุกๆวันครับตามปกติแล้วผมก็จะดื่มกาแฟเป็นกาแฟดำนะครับผสมน้ำตาลนิดหน่อยนะครับแต่วันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศมาดื่มคาปูชิโน่สักนิดนึงนะครับแล้วก็ยังมีขนมหวานๆนะครับเป็นเค้กหวานๆน่ากินน่าทานกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมนะครับในบรรยากาศยามพักผ่อนเวลาที่เรามีความรู้สึกเหนื่อยรู้สึกว่าอยากจะพักเอาแรงหายใจเติมพลังชีวิตสักนิดด้วยกาแฟเข้มๆข้นๆกับฟองนุ่มๆของคาปูชิโน่นะครับทานกับขนมเค้กคุณผู้ชมนะครับได้รสชาติได้พลังชีวิตกันเลยทีเดียวนะครับและนอกจากนั้นนะครับก็จะมีน้องๆนะครับเหมือนเดิมคุณผู้ชมนะครับถ้าผมลงมาทีไรเขาก็จะวิ่งลงมาทุกทีกันเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าอยู่ที่ไหนผมลงมาเขาก็จะบินลงมาทันทีน้องๆน่าจะเฝ้าสังเกตการณ์และเกาะติดทุกสถานการณ์กันเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับแต่ไม่เป็นไรครับเมื่อน้องมานะครับเรามีเราก็แบ่งให้น้องกินนะครับเราหนึ่งชีวิตเหมือนกันกับเขาก็หนึ่งชีวิตเหมือนกันถึงแม้เขาจะเป็นสัตว์นะครับแต่ยังไงความหิวไม่ต่างกันนะครับเพราะมีหนึ่งชีวิตเหมือนกันคุณผู้ชมนะครับแบ่งๆกันไปครับคุณผู้ชมนะครับเราทานกาแฟนะครับเขาก็กินข้าวไปครับคุณผู้ชมครับ